ในวันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิดมาใช่ไหม ฉันคงไม่มีอะไรมากมาย นอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดีอย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday.
day to you.
เอามาเป่ากับแม่สิคะ มาเป่ากับแม่เอามานะ มาเป่ากับแม่ไหม จะได้เป่ากันอ่ะ หนึ่งสองเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอพรก่อนขอพรก่อนขอให้อะไรเลยขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตหนึ่งสองสาม พอก่อน
เย้
เย้
ได้กินแล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่กิฟขอให้แม่กิฟมีความสุขมากๆนะครับ แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ พ่อจ๋ารักแม่จ๋าเสมอนะ รักมากๆ เดี๋ยววันนี้จะกลับไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย รักนะ รักอะ